นี้มันเป็นไผ่เฉียงรุนเนี่ยมันต่างกับไผ่อย่างอื่นยังไงตัวนี้คล้ายๆไผ่ตรงหม้อหรือตรงยักษ์ แต่เขาระบุว่ามันไม่คันณชั่วโมงนี้ลุงเองก็ยังไม่ได้คลุกคลีมาก นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเวลามันตอนมาอยู่กับมันนี้มันจะคันไหมนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่กับไผ่เฉียงรุนอันนี้เฉียงรุนจากบ้านคีรีรอบบ้านหมอสิทธิ์นะครับ ลุงกวาดมาหมดมีสามต้น <laughs> ไม่มีแล้วก็กวาดมา ก็ดูนะครับนี่ได้มาเมื่อเดือนพฤศจิกานี่ได้มาได้หน่อปุ๊บ ได้หน่อนี้ปุ๊บ ดูนะ นี่อันนี้เราแต่งออกไปแล้วได้หน่อหนึ่งสองดูหน่อสามนี่เริ่มใหญ่แล้วลุงก็เลยมาดูแล้วโอเคเดี๋ยวจะตอนแล้วครับทีนี้จะตอนเราก็เตรียมการเนี่ยคืออ้าวเราลงละเอียดหน่อยปลูก ปลูกไว้แล้วก็บำรุงอย่างดีรดน้ำรดท่าให้ปุ๋ยมันก็แทงหน่อไปเรื่อยๆปรากฏว่าอ่าของบ้านหมอสิทธิ์เนี่ยเขาบำรุงมาก่อนแล้วลุงสังเกตดูแล้วนะกิ่งเนี่ยที่มันโตเร็วขนาดนี้คือได้รับการบำรุงมาแล้วคาดว่าก่อนนะกิ่งนี้น่าจะร่วมๆปีละครับปีผลปีที่แล้วละครับอย่างน้อยก็หกเดือนนะพอเรามาลงปุ๊บมันเร็วไงทีนี้ลุงจะตอนละขั้นตอนนี้พอขนาดนี้เนี่ยเมื่อกี้ลองดูแล้วนะวัดดูก็ประมาณสักสองเมตรละ เราก็จะนับประมาณกี่ข้อดีเอารับจะประมาณกี่ข้อนะนับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เราอยากประหยัดนะข้างบนมันเล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรอ่ะเจ็ดแล้วกันชัวร์ อันนี้วิธีการนะเราได้หน่อมาพับเราก็ตัดเลยประมาณเจ็ดหน่อมันละประมาณสักแค่แค่โคนมาประมาณด้ามไม้กวาดอ่าไอ้นี่ ด้ามไม้กวาดทางมะพร้าวอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูก่อนโน้นนะ อ่ะ อันนี้ก็พอๆกัน แต่น่าจะใหญ่กว่าหน่อยนึงอ่ะลองนับได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะ ชัวร์ตัด อันนี้ก็ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เอาเล็กหน่อยนะ นี่ ออกมาแล้วนี่ ปึ๊บตัด ขั้นตอนนี้คือเราต้องการเตรียมให้แม่พันธุ์มันออกมาอ้วนๆเราไม่อยากจะเอาเล็กมากเกินไปก็บำรุงนะลุงก็บำรุงอะไรบ้างขี้ไก่น้ำนะครับนี่ความห่างในการปลูกก็ประมาณทั้งสองเมตร เราก็สามารถจะทำพันธุ์ได้แล้วและขยายได้แล้วนะครับ ไปเจอเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดูโอ้โหประทับใจตัวนี้มันเป็นไผ่เฉียงรุนเนี่ยมันต่างกับไผ่อย่างอื่นยังไงตัวนี้คล้ายๆไผ่ตรงหม้อหรือตรงยักษ์ แต่เขาระบุว่ามันไม่คันณชั่วโมงนี้ลุงเองก็ยังไม่ได้คลุกคลีมาก นะครับเดี๋ยวจะลองดูว่าเวลามันตอนมาอยู่กับมันนี้มันจะคันไหมนะครับแต่เราเชื่อเขาก่อนว่ามันไม่คันอ้าวโอเคนะครับ อ่านี่กำลังขั้นตอนการตอนครับไม่เกินเราตัดยอดอย่างนี้ไว้ เราไม่เกินอ่ะเต็มที่เลยสองเดือนลุงก็น่าจะมีกิ่งให้ตอนหลังจากตอนเสร็จกว่าจะเสร็จกว่าจะมีกิ่งกว่าจะนั่นก็กลางกลางฝนละครับเดือนกรกฎาไปแล้วก็น่าจะมีกิ่งพันธุ์แล้วครับ อ้าวนะครับโอเคขอบพระคุณในการติดตามครับอันนี้ไผ่เฉียงรุนจากบ้านหมอสิทธิ์ครับมาขยายที่นครนายกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ